ฮัลโหล คลิปนี้นะคะแอนตี้จะพาทุกคนไปตะลุยซูเปอร์มาร์เก็ตที่ switzerland กันค่ะ เยอะจริงแม่ นี่คืออันที่เราตามหา มันดู dark dark ไง muesli ที่นี่น่ากินมาก ginger shot น่ารักอะ
คนในโทรศัพท์อยากกิน
เป็นช็อกโกแลตทรัฟเฟิลน่ารัก น่ารัก น่ารัก น่ารัก
รสชีสเบอร์เกอร์นิวยอร์กสไตล์
มาสคาร่าที่นี่ราคาแรงอะจะโดนตกเพราะรูปหน้าถุงนั่นแหละ ยกสำเพ็งมาเลยจ้า คนที่นี่ชอบกินไอติมมาก มาดูนะคะว่าแต่ละซูเปอร์เนี่ยเขามีอะไรขายบ้าง ราคาเท่าไหร่ ของมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งที่แรกที่เราจะไปนะคะ คือคูปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดอกไม้บาน เข้ามาแล้วนะคะ ดอกไม้สวยๆเยอะมาก แบบจัดช่อแล้วก็มีแต่ว่าดูราคานะคะ ก็คือ 350 นะ อันนี้ก็คือเกือบ700 บาทนะคะ ก็จะจัดช่อแบบ basic มาก ซึ่งโซนแรกที่เราจะพาเดินนะคะ ก็คือโซนของผลไม้คือบลูเบอร์รี่ประมาณ 4 ฟรัง 120 บาท ราสเบอร์รี่ก็เท่าๆกันประมาณ 120 บาท สตรอเบอรี่ก็ประมาณ 200 กว่าบาท หรือจะในอันเดียว mix นะคะ ประมาณ 200 กว่าบาท องุ่นนะคะก็จะอยู่ที่ 2.6 ฟรังหรือว่าประมาณ 101 ก็จะเป็นทั้งองุ่นแดงองุ่นเขียวหรือว่าจะองุ่นเขียวอย่างเดียวก็ได้นะ น้ำส้มคั้น กดๆแบบนี้นะ นี่ก็คือจะเป็นผลไม้ต่างๆนะคะ โลละ100อะไรเงี้ย ผักผลไม้ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีแบบเป็นต้นซื้อไปปลูกแล้วก็ตัดกินเอานะคะ มะเขือ 3.5 ฟรังต่อ 1 กิโลกรัม มะเขือเทศที่นี่คือมีให้เลือกเยอะมากนะดูดิ น่ากินไปหมดเลย นี่ก็คือลูกใหญ่มาก หลากหลายเหมือนกันนะผักอ่ะ อันนี้ก้านละ 30 บาทนะคะ ดูเลมอนดิแพ็คละ 30 กว่าบาท บ้านเราลูกนึงก็คือ 40 เข้าไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเบเกอรี่นะคะก็พายกับพิซซ่า ชิ้นหนึ่งก็ประมาณเกือบ200 เลยนะ เกือบ 6 ฟรังนะ แล้วก็มีไข่ที่มีแบบสีๆเยอะมาก ประเภทที่มีชีสเยอะมากๆนะคะ ดูดีมากเลยนะ อาหารพวกที่แบบ grab and go ได้นะคะ เฟรนช์ฟรายนักเก็ตต่างๆนะคะ ราคาก็ไม่เบานะ ประมาณ 5-6 ฟรัง ข้าวก็ราคาประมาณ 3.5 ฟรัง อันนี้ 8 ฟรัง ก็จะมีพวกแบบอาหารแช่เย็นที่เอาไปอุ่นทานได้เลยนะคะ พวกอกไก่ครีมซอสนู่นนี่นี่นั่น ประมาณ 200-300 บาท เฉลี่ย มูสลี่ที่นี่น่ากินมาก ราสเบอร์รี่ทับทิมสตรอเบอรี่ โอ้โห คุณพระ ซูชิต่างๆ ความญี่ปุ่นนี้นะคะ กล่องหนึ่งก็ประมาณ 13 ฟรัง 400 บาทโดยประมาณนะวีแกน พวกแซนด์วิชต่างๆ ถ้าไม่อยากซื้อที่สถานีรถไฟนะคะ ก็มีเหมือนกัน สลัดทุกอย่างอยู่ในตู้นี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ฟรังไปจนถึงประมาณ 5 ฟรังอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสต่างๆ พิซซ่าไม่ต้องทำเองนะคะ ซื้อสำเร็จไปทำที่บ้านได้ 10 ฟรัง 350 พวกสปาเกตตี้ใส่ซอสต่างๆนะ เป็นอารมณ์แบบพาสต้า ลาวิโอลี่ ใดๆ หลากหลายรูปทรง ราคาก็อยู่ที่ 5 ฟรัง 6 ฟรัง 7 ฟรังประมาณนี้ ถ้ามายุโรปนะคะ เราเข้ามาที่ซูเปอร์มาร์เก็ต สิ่งที่อยากให้ลองก็คือน้ำผลไม้แบบขวดๆแบบนี้ คือมันอร่อยทุกยี่ห้อ เลือกเลยแล้วแต่ว่าใครชอบรสชาติไหนนะ มันจะแตกต่างกันนิดเดียว แต่ที่สำคัญคือมันสดหวานอร่อย บางยี่ห้ออาจจะอมเปรี้ยว บางยี่ห้ออาจจะหวานหน่อยนะคะ ไหนหยิบอันไหนมันก็อร่อยหมดเลยอะแล้วก็มีให้เลือกเยอะมาก เยอะจริงแม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะ <laughs> ลองประมาณ100ต่อ1ขวดนะ แต่ขวดเล็กมาก มันก็อารมณ์เหมือนแบบช็อต ในตอนเช้านี้เป็นวิตามินดีนะคะ วิตามินซีเขาก็จะบอกว่าแต่ละขวดมีส่วนผสมของอะไรบ้าง ginger shot น่ารักอะมีหลายยี่ห้อเลย แล้วก็พวก Bio Refresh น้ำมะพร้าวนะ ก็น่ารักเหมือนกัน เป็นมูสลี่อีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้มีผลไม้สด จะเป็นซุปเอาไปอุ่นทานได้ ของเขาคือขายเยอะมากจริง นี่เรายังเดินไปไม่ถึงไหนเลยนะ ตอนนี้มาถึงพวกนมแล้วก็โยเกิร์ตต่างๆบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกาแฟ แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีโอวัลตินด้วย รสแปลกๆที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตรสช็อกโกแลตอะไรเงี้ย ซึ่งมีช็อกโกแลตหลายแบบนะ ก็โยเกิร์ตรสกาแฟ ถูกที่สุดก็ประมาณ 30 บาท 20 บาทก็มีค่ะ ถูกกว่า อันนี้ดูน่ากินอ่ะ ข้างในน่าจะเป็นคาราเมล ก็เนี้ยเป็นครีมคาราเมล ครีมช็อกโกแลต น่าจะเป็นพวกช็อกโกแลต dip มากกว่านะตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยนี่อันนี้ดูดีเป็นช็อกโกแลตทรัฟเฟิล30 บาทนะ 1 ฟรังโดยประมาณ โซนนี้เป็นเหมือนอาหารสำเร็จรูป แช่แข็ง คือดูความอลังการ ติ่มซำก็มีนะคะ 8 ลูก 180 บาท เกี๊ยวซ่านะคะ 200 กว่าบาทค่ะ ปอเปี๊ยะก็มีค่ะ อันนี้ก็คือพวกที่ต้มแล้วนะคะ ตู้ยาวมากดู อันนี้มาถึงพิซซ่า อาหารแช่แข็งต่างๆ ไปจนถึงตรงนู้น ยาวจริง มุมชีสนะคะ ก็จะมีชีสสดอีกเพียบเลย ตรงนั้นก็จะเป็นเนื้อสัตว์ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย แล้วก็จะมีโซนเค้กนะคะสำหรับใครที่แบบมองหาเค้ก ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 7 ฟรัง 200 กว่าบาท น้ำที่นี่คือต้องเลือกดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีแบบทั้ง sparkling แล้วก็เป็น mineral water ธรรมดา คือน้ำแร่ ส่วนมากที่นี่เขาจะกินน้ำแร่กันนะ ราคาคือถูกกว่าประเทศไทยมาก แต่ก็ต้องดูดีๆว่ามันเป็นแก๊ส หมายถึงว่ามันเป็น sparkling หรือเปล่า ว่าซื้อผิดมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็จะมีรสชาติต่างๆด้วย ราคาประมาณถ้าขวดใหญ่เงี้ยก็ประมาณ 1 ฟรังนะคะ เอเบียงที่นี่ 35 บาทเท่านั้น ขวด 1.5 ลิตรนะ แล้วก็จะมีแบบขวดเล็กๆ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 แบบนี้ น้ำอัดลมก็คือจะมีหลากหลายรสชาติให้เลือกนะคะเชเวฟใดๆ ก็จะมีทั้งแบบเป็นแพ็คแล้วก็แบบขวดเดี่ยว ราคาก็อยู่ที่แพ็ค100อย่างเงี้ย ขวดละประมาณไม่ถึง 20 บาทนะคะ อันนี้เป็นเหมือนพวก refresh water นะคะ มีให้เลือกหลากหลาย อันนี้เป็นพวกน้ำไบโอ ก็จะมีรสชาติต่างๆ แล้วก็มีกาแฟตู้นะจ๊ะ ราคาก็ประมาณนี้เลย กดเอง มีไซรัป อีกโซนหนึ่งที่ชอบเลยก็คือโซนคอนเฟกมันก็จะมีความน่ารักตะมุตะมิแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะ เช่น อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม เนี่ยดูดิ แค่กล่องเราก็แพ้แล้วนะรูปยูนิคอร์นความน่ารักอะเนาะ น่ารัก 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 แล้วก็พวกโอวัลติน ชงๆต่างๆนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนช็อกโกแลตทั้งหมดเลยนะ เหล่านี้ก็จะเป็นโซนพวกของฝากอะไรอย่างเงี้ย ช็อกโกแลตที่มันดูเป็นแบบสวิสใดๆ แล้วก็อะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ของเด็กๆนะคะ สาขานี้ไม่ได้แบบหวือหวาว้าวเวอร์อะไรมากสักเท่าไหร่นะช็อกโกแลตอะก็จะเป็นลินอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นแบบชั่งเอา
อันนี้น่าจะเป็น feel น้ำสต๊อกเป็นเนื้อแล้วก็พวกผัก ส่วนอันนี้เป็น
แล้วก็
herb บางอย่างเอาไว้โรยๆก็เลยซื้ออันที่น้ำหนักน้อยๆเพราะเราไม่ได้เผื่อน้ำหนักมา
แล้วพิงเกิลคือที่เมืองไทยไม่มีขายแล้วนั้นอะ
มันเป็นพาสปอร์ต flavor ลดราคาด้วย
ฮะ
แล้วก็รสชีสเบอร์เกอร์นิวยอร์กสไตล์
โอเค
มีคนในโทรศัพท์อยากกิน
โอเค อันนี้คืออะไรช็อกโกแลตเชอร์รี่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่ และที่ควรซื้อกลับก็คืออันนี้นะคะสำหรับคนกินหวานหน่อย แล้วก็พวกอย่างเงี้ยน่าโดน แบบใหม่นะคะ นี่เขาเขียนว่าใหม่ ถ้าเกิดว่าใครมาแบบแถบเยอรมันจะต้องซื้อกลับมันอร่อยมาก น่ากินมาก จะโดนตกเพราะรูปหน้าถุงนั่นแหละ ประมาณ100 กว่าบาทนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ตกแต่งเค้กนะคะ เบเกอรี่ต่างๆ ก็จะน่ารักน่ารักหน่อย เทียนก็จะมีความน่ารักหน่อย โซนเยลลี่ต่างๆนะจ๊ะ แล้วก็เขาเป็นประเทศที่ผลิตลิโคล่านะคะ ก็จะมีหลากหลายรสชาติเลย แล้วเขาก็จะมีพวกวิตามินต่างๆนะคะ อยู่โซนนี้ทั้งแถบเลย ผลิตที่นี่นะคะ เขาจะขายเหมือนเฉพาะที่ผลิตที่ประเทศเขาเท่านั้นนะ แต่เราหายี่ห้อที่มันมีขายในไทยไม่มีเลยนะ
พวกแพ้เป็นหิน
Swiss Made ที่ขายในไทยอ่ะไม่มีเลย มีแต่แบบยี่ห้ออื่นๆที่เราไม่เคยเห็นนะคะ อย่างเช่นอันนี้วิตามินซี เสื้อออกกำลังกายถุงเท้า underwear อะไรเบาๆ ตั้งแต่มาที่นี่เราซื้อแชมพูยี่ห้อนี้ไปลองใช้หมดไปขวดหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะ ขวดละประมาณแบบ100 กว่าบาทอะไรเงี้ยไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องสำอาง มีอยู่ 2-3 ยี่ห้อ บางซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือมีเยอะกว่านี้นะ มาสคาร่ามีให้เลือกเยอะมาก ทั้งแถบนี้คือมาสคาร่า มาสคาร่าที่นี่ราคาแรงอะแท่งละประมาณ 700 นะ Maybelline ยี่ห้ออื่นๆ ก็จะสตาร์ทประมาณเนี้ย บางอันแบบ 21 ฟรัง 700 กว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ไทยไม่มีขายนะ แต่ว่าอันเนี้ยถูกมาก แท่งละประมาณ 70-80 บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยคนเลี้ยงหมาเยอะมากนะคะ มาดูดีกว่าว่าอาหารหมามีอะไรว้าวซ่าบ้าง ก็คือน่าจะเป็นขนม นี่ก็จะเป็น dog snack นะคะ มีอะไรซื้อฝากหมาเราได้บ้างไหมอะ เอานี้ไปฝากแล้วกัน dental stick นะคะ เฮ้ย โอเค เอาไป2อันแล้วกัน
เดียวเหลือห่อเดียวด้วย
อ่ะอันนี้อีกสักอัน เฮ้ย หรือฉันเอาอันนี้ดี ตอนนี้กระเป๋าหนักแล้วนะ เต็มไปด้วยอาหารหมาเธอมันมีหลายอันนี่ไง
ไม่แต่หมาฉันไม่รู้กินได้เปล่าไง คือไปกินไม่ได้แพ้ขึ้นมาหาหมอแพงกว่าอีกนะ
<laughs> ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นเมืองหนาว แต่คนที่นี่ชอบกินไอติมมาก แล้วก็มีไอติมให้เลือกเยอะมากด้วย ทั้งหมดนี้คือไอศกรีม โซนแอลกอฮอล์ก็จะประมาณนี้นะคะ มีให้เลือกประมาณหนึ่ง อันนี้น่าจะดังสุดแหละ เบียร์สิงห์ก็มีจ้า พอเช็คบิลออกมาเนี่ยต้องถ่ายให้ดูเลยที่นี่คือรักโลกมากนะคะ เขาสามารถเอาขยะมาแยกแล้วก็ทิ้งตามประเภทต่างๆได้ อันนี้ก็จะเป็นขวดพวกขวดนมขวดที่เป็นขวดขาวขวดขุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่ต่าง
พลาสติกบาบา
ๆ อันนี้ก็คือหลอดไฟ
แล้ว
อยากให้ที่ไทยทำแบบนี้บ้างทุกคนเอาแต่ที่ไทยมันขายได้ไง เอาขยะไปขายได้ไง
ไม่แต่ทุกบ้านควรจะแยกเองไง
นี่ก็คือทั้งหมดของ อ้าวไม่ใช่ H&M วะ <laughs> อะไรวะ คูปซึ่งเราเอาถุงมาเองนะคะ เดี๋ยวจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่อไป เดี๋ยวเจอกันที่ next stop ค่ะ
A few moments later.
หลังจากที่เอาของจากซูเปอร์แรกนะคะ คือคูปไปเก็บ ตอนนี้เรามาต่อที่มิโกรสนะคะ คือสาขาที่โลเวนพลัสเดี๋ยวดูว่าข้างในเป็นยังไง แล้วเราจะได้อะไรกลับบ้านบ้าง ไปดูกันจ้ะ อันที่มันว้าวคืออันนี้นะ จริงๆมันมีอีกหลายรสเลยแต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่อันนี้โอวัลตินนะคะ ไปสักหนึ่งซื้อไปกินจ้ะ ฉันชอบ อันนี้คือถ้าจะกินเลยก็ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ แต่ว่าเราแพ็คหน่อย เพราะเราจะเอาใส่ตะกร้า อันนี้ก็จะเป็นตู้ขนมปัง
ก็ toast mini snack คือแครกเกอร์กับเกลือท็อปปิ้งมะพร้าว
ขนมเต่า เอาไหมล่ะ
ไม่กล้าลอง แต่คิดว่าน่าจะเป็นพวกมัสตาร์ด
อันนี้เป็น cocktail sauce อันนี้ก็เป็นสเต็กธรรมดา อุ้ย truffle cheese น้ำผลไม้สดเหมือนกันนะจ๊ะ มีทั้งแอปเปิลแล้วก็ส้ม ก็จะมีขวดให้เลือกนะคะ ว่าจะเอาไซส์ไหนราคาเท่าไหร่ มายองเนส อันนี้ก็จะเป็นชีสสวิสนะคะ แล้วก็มีหลากหลายยี่ห้อเลย เฮ้ยน่ารักอะยี่ห้อนี้รู้สึกว่าจะมีขายแต่ในมิกรอสนะคะ มันก็จะมีหลากหลายรส บ้านเราคือมีมาม่าครับ ที่นี่ก็คือมีมักกะโรนีหรือว่าพาสต้าครับนะคะ มีหลายรสเลย เอาจริงๆ หลาย ๆ อย่างก็คือคล้าย ๆ ที่คูปนะคะ คูปน่าจะถูกกว่าในหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าที่นี่เนี่ยการจัดร้านดูไฮโซหรูหราน่าเดินกว่า มันดูแบบเหมือนอัปเกรดขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โซนขนมที่มิกรอสน่าเดินกว่านะคะ ดูสิ มันถูกจัดเรียงไว้อย่างแบบดีอะคราวที่แล้วเราก็เจออันนี้นะคะ น้องน่ารักมากแต่เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง อยากลองอันเนี้ย ลองอันนี้แล้วกัน แล้วก็มาถึงโซนที่เราตามหาก็คือช็อกโกแลต เขาจะแบบจัดวางไว้แบบสวยงามอ่ะ มีระเบียบมาก นี่คืออันที่เราตามหา Crunchy Berry Hazelnut Almond นะคะ เดี๋ยวจะซื้อไปสัก2ถุงละกัน ถุงหนึ่งประมาณ 150 บาท อันนี้ก็น่ารักแต่เป็นเม็ดกลมๆแบบนี้นะ จริงๆมีหลายรสเลยนะ อันนี้ดูดีอ่ะ sea salt caramel นะคะเอาไปอีกหนึ่ง สรุปฉันได้3สีนะจ๊ะ 3ถุงไปเลย Toblerone ยักษ์นะจ๊ะ ถ้าถามว่าช็อกโกแลตยี่ห้อไหน ปลอดภัยสุดก็คงแนะนำลินนะคะ กินลินไปเลย แต่เราไม่ได้ซื้อลินเลยนะ เพราะว่าเคยกินแล้ว ซึ่งมันก็น่าลองหลายอันเหมือนกันอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยมันดู dark dark ไง ชอบอะไรที่มัน dark dark นะคะ อันนี้ก็คือน่าโดนเหมือนกัน ไม่ได้ซื้อช็อกโกแลตบาร์พวกประเภทนี้เลย เพราะว่ามันมีร้านที่เราอะตั้งใจจะไปซื้ออยู่แล้วนั่นก็คือลาเรอนะสักอย่าง <laughs> เป็นช็อกโกแลตที่ชอบเพราะว่าครั้งที่แล้วกินแล้วแบบอร่อยมาก แต่ราคาก็คือสูงมากเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเราซื้ออะไรบ้าง แต่ตอนนี้ช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันไปก่อน M&M Salted Caramel นะคะ เหมือนแบบโอวัลตินแบบ crunchy อะไรอย่างเงี้ย ชั้นล่างก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ ข้างบนก็เป็นโซนพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ที่มันไม่ได้ของกินอะโอ้โหโซนเครื่องสำอางที่นี่ก็จะอลังการหน่อยนะคะ มีหลายยี่ห้อหน่อย ที่นี่ในซูเปอร์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเล็บคือเยอะมากนะ คนที่นี่น่าจะชอบทำเล็บเอง ก็เลยมีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในการทำเล็บขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะมาก hand cream ยาทาเล็บบำรุงเล็บอะไรเงี้ย อายแชโดว์คือสีน่ารักมาก เด็กๆน่าจะชอบ ก็เมเบลีนที่มาสคาร่าเยอะมาก รวมไปถึงรองพื้นหลายเฉดสี อันนี้น่ารักอะกล่องยาว่าวันไหนจะต้องกินยาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในแต่ละวันก็จะมีเป็นช่องๆนะชอบความเป็นระเบียบหาอะไรเจอง่ายมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนออร์แกนิก หรือว่าทำจากพืชอะไรอย่างงี้มั้งอ่านไม่ออกแต่ดูจากผลิตภัณฑ์แล้ว แล้วก็เหมือนเขาจะฮิตพวกผ้าอนามัยแบบเป็นกางเกงในเลยนะคะ มีเยอะมาก วิตามินต่างๆ และยาอลังมากอะใดๆก็คือเรียบร้อยเหมือนกัน อันนี้พวกป้องกันแมลงต่างๆนะเฮ้ยน่ารักอะมีเป็นแบบปากกาด้วยอะอันนี้คือมัลติวิตามินยังไม่ถึง30 บาทเลยอะอะไรครับเนี่ยประมาณ 35 บาทอะเสื้อผ้าเด็กนะคะ ของที่ระลึกต่างๆ ถุงลากใดๆ shopping bag ยันกระเป๋าเดินทางอ่ะคุณ แล้วก็จะมีมุมมูจิอยู่ตรงนี้ เล็กๆ แต่ราคาแรงกว่าที่บ้านเราเยอะมาก ก็จะมีของเล่นเด็กนะคะ ก็เยอะมาก เครื่องครัวจานชามเครื่องใช้ของตกแต่งบ้านต่างๆด้วยนะ ปาร์ตี้ต่างๆ ก็ซื้ออุปกรณ์ได้ที่นี่ มีโซนเบเกอรี่ตรงนี้อีก น่ารักไปหมดเลยอ่ะ ดูดิ อาหารและขนมแมวนะคะ โอ้โห มันน่ารักไปหมดเลยของน้องแมว อันนี้เป็นของหมาบ้าง ที่นี่คือน่ารักมากนะ โอ้ my gosh เราซื้อจากเมื่อกี้ไปเยอะมากด้วยนะ แล้วก็เครื่องเขียนนะคะ การ์ดต่างๆนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนงานศิลปะต่างๆ กระดาษสี สีอุปกรณ์ตกแต่งใดๆ อลังมากอะยกสำเพ็งมาเลยจ้าทุกอย่างดูดิ น่ารักด้วยอะแล้วก็พวกอุปกรณ์ช่างต่างๆนะคะ ตะปูจ้ะ มีทุกเบอร์จ้ะ เยอะมากเลยจ้ะ อันนี้เป็นโซน Migros Take Away นะคะ คือเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลย ส่วนตรงที่เป็นซูเปอร์ต้องเดินเข้าไปในห้างอีกนะคะ โอเค เราจ่ายตังค์ออกมาจากที่มิกรอสแล้วนะคะ ก็ได้ของมาไม่เยอะเท่าที่คูปแต่ว่าจริงๆ อยากซื้อที่นี่มากกว่า แต่ซื้อที่นู่นไปแล้วนะคะ ราคามันก็แล้วแต่บางอันถูกกว่าบางอันแพงกว่า แต่ก็แล้วแต่สาขาด้วยนะ บางอันเล็กใหญ่ก็อาจจะมีของแบบไม่ครบแตกต่างกันไปนะคะ แต่ถ้าที่ซูริกเนี่ยสาขาที่เรามามันใหญ่ไง อุ้ยกลิ่นหอม
Bahnhof, Bahnhof.
มันเป็นชาไม่หวานมากเป็นกลิ่น candy หอม กระป๋องหนึ่งก็ประมาณ 70-80 บาทนะ ไม่ถูกนะจ๊ะ อร่อย ผ่านค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ชื่อ DIRTEA ซาร่าบอกว่าน่าจะอ่านว่า dirty ที่แปลว่า
สกปรกสกปรก
<laughs> เพราะว่าหน้าพรีเซนเตอร์ดูแบบแรงๆร้ายๆอะไรเงี้ย
ร้ายร้าย แรปเปอร์แรปเปอร์นิกกี้มินาชอย่างเงี้ย
อีที่เราเดินที่มิกรอสนะคะ ที่นั่นไม่ขายแอลกอฮอล์นะคะ จะมีขายพวก non แอลกอฮอล์เบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์หรือพวก sparkling ที่ประหนึ่งเหมือนแอลกอฮอล์แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
บางอันมีแต่ว่ามันน้อยน้อย
เป็นแบบแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้แบบสูงมากอะไรเงี้ย เหมือนมี แต่ว่าก็คือมีน้อยมากอะคอเบียร์คอแอลกอฮอล์อาจจะไม่ค่อย love เท่าไหร่นะคะ นอกจากมิกรอสนะคะ ก็ยังมีมิโกลิโนนะคะ จะเป็นเหมือนมินิมาร์ทอารมณ์เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ย จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นแบบขนาดซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ขายแช่เย็นแล้วนะคะ มีไวน์ มี sparkling หลาย ๆ อย่างเงี้ย พอเป็นมินิมาร์ทเนี่ยของก็จะเป็นแต่ของจำเป็นของทานเล่นแบบพร้อมทานเลย แล้วก็อะไรแบบ size mini แล้วก็เป็นขายชิ้นเดี่ยวไม่ได้ขายเป็นแพ็คนะคะ ไม่มีเป็นแพ็คขายยกเว้นเบียร์ อันนี้ยังไม่ได้ลองเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าอยากกินเบียร์ก็แบบนี้ได้เลยหรือไม่ก็ซื้อที่คูปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มาก ซึ่งจริงๆก็ยังมีอีกหลายแบรนด์นะคะ มี kiosk เล็กๆด้วยนะคะ หรือว่าจะมีคูปแบบเล็กๆ ที่เป็นเหมือนมินิมาร์ทนะคะ แล้วก็ที่เราพาไปดูเมื่อกี้ก็คือมิกอริโนนะคะ แต่ว่าที่มีชื่อเสียงและมีสาขามากที่สุดก็คือมิกรอสกับคูปนั่นเองนะจ๊ะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปพาไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตใน switzerland นะคะ จริงๆ ส่วนตัวแอนตี้ชอบที่มิกรอสมากกว่า รู้สึกว่ามันจัดอะไรสวยงามกว่า ดูแล้วแบบน่าช้อปปิ้งมากกว่า แต่ว่าบางอย่างเนี่ยที่มิกรอสมีคูปไม่มีบางอย่างที่คูปมีมิกรอสก็ไม่มีนะคะ แล้วแต่เลยดูไว้เป็นความสนุกสนานละกันก็พาไปดูนะคะว่าที่นี่เนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขายอะไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะโอ้ยเหนื่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แอนตี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ